สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับโดยรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยเราจะนำเสนอผ่านบุคคลตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับช่วงแรกของรายการวิถีชนคนพอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณกิตติพงษ์ กระดิ่งสายประธานกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรีเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงวันนี้ครับเราอยู่กับประธานกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรีครับคุณกิตติพงษ์ กระดิ่งสายสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอยากให้พี่เล่าเรื่องประวัติชีวิตของการทำงานเกษตรนะครับว่าเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ครับผมจริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นเกษตรกรมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะเพราะเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะเป็นลูกชาวนามาตั้งแต่เกิดมาเลยดีกว่าตรงนี้นะแล้วก็มาอยู่กับชีวิตชาวนานะตั้งแต่เรียนประถมมาจนกระทั่งไปเรียนถึงมัธยมนะก็ทำนามาตลอดแต่ว่าพื้นที่นาตรงนั้นนะมันเป็นพื้นที่นาเช่านะจนกระทั่งผมเรียนจบม.ปลายพอดีจังหวะนั้นนะก็เจ้าของที่นาเขาก็ขายนาไปนะผมก็เลยว่า ไปเรียนต่อนะก็คือไม่ได้ทำเกษตรแล้วตรงนี้พ่อแม่เขาก็ไปขายของในอีกบ้านอีกที่หนึ่งผมก็ไป เรียนต่อไปด้วยนะฮะแล้วก็ระดับมหาลัยแล้วก็ ทำเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ด้วยนะฮะก็ประมาณสัก10 กว่าปีตรงนี้ได้พอดีว่ามีครอบครัวเริ่มที่จะมีครอบครัวแล้วอันนั้นอายุ 20 กว่าๆพอมีครอบครัวปั๊บผมก็ได้มีโอกาสย้ายจากบ้านที่เป็นบ้านร้านค้าตรงเนี้ยไปอยู่บ้านสวนที่ซึ่งเป็นสมบัติของแม่อยู่มันเป็นพื้นที่ประมาณสัก2 ไร่ 2 งาน
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับที่ทำเกษตร
ใช่เป็นจุดกลับมาอีกทีหนึ่งว่าผมมาทำเกษตรนะเมื่อแม่บอกว่าที่แม่เนี่ยเขาว่างอยู่ไม่ได้ทำอะไรเป็นบ้านสวนให้ไปปลูกบ้านอยู่ที่นั่นกันแล้วกันเรามีครอบครัวแล้วเราเป็นพี่คนโตแล้วก็แยกย้ายกันไปพอไปดูบ้านสวนตรงนี้ปั๊บว่าโอ้สวนมันก็ยังรกอยู่นะมี ต้นกล้วยมีต้นมะม่วงมีต้นไม้ผลอะไรพวกนี้มีอยู่แล้วผมก็เลยว่าเอ้ย เรามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์นี่เพราะผมทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์ใช่ปะเสาร์อาทิตย์ว่างผมก็ค่อยๆพัฒนาสวนของผมตัวนี้มาเรื่อยๆค่อยๆทำกลับมาทำการเกษตรซึ่งในที่มติของพี่น้องทั้งหมดเนี่ยดูแล้วว่าถ้าเราออกมาทำเต็มตัว รายได้ของการทำเกษตรตรงนั้นน่ะ เทียบเท่ากับเงินเดือนที่ผมมีอยู่ประมาณสัก 30,000 กว่าบาทเกือบ 40,000 เลยนะตรงนั้นนะเพราะเห็ดฟางตรงนั้นมันแพงมากใช่ไหมครับผมก็เลยโอเคตัดสินใจแล้วว่าผมจะเสียสละในการที่ออกมาทำการเกษตรเลิกละเป็นมนุษย์เงินเดือนออกมาทำการเกษตรเต็มตัวเลยนะครับเพื่อที่ดูแลแม่ได้ด้วยครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มวิสาหกิจนะครับมันมีจุดเริ่มต้นยังไงที่ว่ามี การรวมกลุ่มของการเกษตร
ครับผมก็จริงๆแล้วพอเราทำการเกษตรใช่ไหมการเกษตรตรงนี้มันขึ้นอยู่กับสำนักงานเกษตรอำเภอนะแล้วก็ในการที่ทำการเกษตรตรงนี้
อ่า ครับ
ผมก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ของผมด้วย
ครับ
นะก็ทำควบคู่กันไปเพราะว่าแฟนตัวนี้เขาทำแปรรูปได้
ครับ ครับ
นะก็คือเอาเห็ดที่เรามันตกเกรดพวกนี้หรือว่าเห็ดที่เหลือจากการที่การขายล้นตลาดอะไรพวกนี้เอาออกมาทำการแปรรูปเราเสียดายมันน่ะ
ครับ ครับ
เห็ดมันแพงอยู่แล้วมันสามารถทำเป็นประโยชน์อย่างอื่นได้แล้วก็สร้างมูลค่าได้
ครับ
นะผมก็เลย ปรึกษากับแฟนว่าทำแปรรูปขึ้นมานะ
ครับ
เราก็ได้พอแปรรูปขึ้นมาปั๊บเราไปขายใช่ไหมทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเขาเห็นว่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้มีมาตรฐานดีนะแล้วก็ขายดีด้วยเขาก็สนับสนุนให้สินค้าของเราเขาเก็บเห็ดตรงเนี้ย
ครับ อ่า ครับ ครับ
เป็นสินค้าโอท็อป
ครับ
นะโอเคนั้นหน่วยงานนึงอีกหน่วยงานนึงก็คือสำนักงานเกษตรดูว่าเฮ้ยเราทำงานเกษตรนี่
อ่าครับ
เอาไปจดทะเบียนเป็นเกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ครับ ครับ
แล้ว เรามีผลิตภัณฑ์ของเราอยู่แล้วนะก็เลยแนะนำให้เราจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะเพื่อที่เขาจะได้สนับสนุนเต็มที่เพราะว่า
ครับ อ๋อ ครับ
วิสาหกิจชุมชนตัวนี้เป็นคนที่มีตัวตนที่แท้จริงในหน่วยงานราชการอยู่แล้วเขาสามารถที่จะสนับสนุนเราให้ได้เต็มที่ทั้งการศึกษาดูงาน
ครับ อ่า ครับ ครับ
การพัฒนาตัวสินค้า
ครับ
การทำการตลาดครบวงจรทั้งหมดเลยทำการเกษตรแบบให้มีตัวตน
ครับ ครับ
ทำการเกษตรให้มีผลิตภัณฑ์
อ่า
นะผลิตภัณฑ์ให้ได้มารับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ให้สามารถที่จะขายได้ด้วยจากตรงนี้สามารถที่จะเผยแพร่ให้กับคนอื่นตัวนี้ได้ด้วยเมื่อองค์ประกอบตัวนี้ครบแล้วเนี่ยปั๊บเนี่ยเราก็สามารถจะจดเป็นวิสาหกิจชุมชนได้จาก 7 ครัวเรือนแล้วก็สามารถจดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนได้เพื่อที่จะได้รับการสนับสนุน
ครับ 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 ครับ
ปัจจัยอื่นๆจากหน่วยงานราชการได้โดยตรงครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ครับ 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 ครับแล้วที่ตำแหน่งประธานกลุ่ม Young Smart Farmer จังหวัดนนทบุรีเนี่ยพี่มันได้มายังไงครับ
ครับ ก็ จากการที่ผมเองตัวผมเองเนี่ย มีเครือข่ายมี connection
ครับ
ด้วยเพราะว่าเราเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะ
ครับ
เราไม่ได้เป็นเกษตรที่เราทำอย่างเดียว
ครับ
เราเป็นเกษตรที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ด้วย
ครับ
มีการให้คนนอกมาศึกษาดูงาน
ครับ
ผมไปเป็นวิทยากรภายนอกนะนั่นหมายถึงว่าผมสามารถที่จะสร้างเครือข่ายของผมตัวนี้ออกมาได้เพราะฉะนั้น
ครับ อ่า ครับ
Young Smart Farmer ก็คือเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยวิธีการทำเกษตรตัวนี้มันไม่ใช่เกษตรรุ่นเดิมๆคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ครับ
เราต้องมีการพัฒนาตัวเองปรับการทำการเกษตรตัวนี้ให้เข้ากับยุคสมัยให้เข้ากับบริบทของพื้นที่ต่างๆนานาพวกนี้ด้วยซึ่งผมสามารถที่จะทำได้ในการที่จะสร้างเครือข่ายแล้วก็ประสานงานกับน้องๆพาน้องๆไปศึกษาเรียนรู้พัฒนาเกษตรกรใหม่ๆขึ้นมา
ครับสุดท้ายครับอยากให้พี่ฝากถึงเรื่องความยั่งยืนครับนิดนึงครับว่ามันเกิดความยั่งยืนอะไรกับพี่บ้างครับ
ครับ ความยั่งยืนก็คือเรามีความมั่นคงทางด้านอาหาร
ครับ
นะถึงบอกว่าเราเอาเห็ดมาใช่ไหมเราเอาฟักทองมาเราเอามันม่วงมาตัวนี้เราซื้อจากท้องตลาดนะเราเอาวัตถุดิบจากชุมชนมาแล้วเราก็ขายคืนให้กับชุมชนในราคาถูกตรงนี้ใครอยากได้สิ่งที่สำคัญบางอย่างเนี่ยก็
อ๋อครับ
เขาสามารถที่เอาผลผลิตของเราตัวนี้เอาไปขายได้ด้วยนะเขาเก็บเห็ดตรงนี้ป้าว่างป้าอยากขายผมก็เอาของผมเนี่ยให้ป้าไปขายนะป้าไปขายไปทำเป็นรายได้ผมไปขายทางข้างนอกนะป้าขายในชุมชนนี่แหละอยู่ตรงนี้แหละร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งตัวนี้เขาก็รับของผมไปขายเขาก็มีรายได้ขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็เกื้อหนุนกับคนในชุมชนได้นี่คือสิ่งที่เรามีความสุขว่าเรามีความสุขคนในชุมชนก็มีความสุขเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับผมครับในช่วงวิถีชนคนพอเพียงครับผมคิดว่าคุณผู้ชมคงจะได้แนวคิดของพี่กิตติพงศ์ไปปรับใช้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มเกษตรแบบผสมผสานครับหรือที่ A Little Farmer Organic Farm ครับที่นี่ครับได้มีการปลูกผักแบบอินทรีย์แล้วก็มีการจัดการของเสียในฟาร์มครับแบบผสมผสานแบบการใช้ Zero waste ครับซึ่งเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
เราต้องยอมรับว่าสมัยก่อนนะคะเขาจะถูกปลูกฝังว่าถ้าไม่ใช้ยามันไม่ได้ผลผลิตมันไม่ได้มันต้องฉีดยากิ๊บอยากจะลบตรงเนี้ยออกไปว่า ต่อไปเนี้ยถ้าใช้ยามันจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าผู้บริโภคอย่างที่บอกเขาเริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นแล้วแล้วอีกอย่างต้นทุนพี่ก็เริ่มจะสูงขึ้นแล้วเราก็อยากจะค่อยๆให้เขาปรับเปลี่ยนแต่การปรับเปลี่ยนเนี่ยเราต้องบอกว่ามันจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นแบบไหนวิธีทางไหนเราก็พยายามเข้ามาให้เขามาเรียนรู้ในที่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าชุมชนก็น่าจะได้เยอะอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างน้อยถ้าไม่สนใจจะปลูกก็มีแหล่งอาหารที่ดีให้เขาได้ซื้อไปทานที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะส่วนเรื่องธรรมชาติสิ่งแวดล้อมอย่างที่บอกกิ๊บเน้นเรื่อง Zero waste เนอะแล้วก็พยายามสร้างมูลค่าของ waste ของขยะให้มันแบบสร้างมูลค่าขึ้นอย่างที่บอกจากเศษผักถ้าเราเอาไปแค่ ให้ไก่กินหรือเอาไปแค่ทำปุ๋ยมันก็เท่านั้นแต่ไอ้ตรงปุ๋ยพวกนี้นะคะมันสามารถเอากลับมาขายสร้างเงินได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะลดการใช้พวกพลาสติกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกิ๊บทำตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ก็คือเรารู้ตัวเองเราดูต้นทุนของเราว่าเรามีอะไรเราเป็นยังไงต้นทุนของกิ๊บคือกิ๊บมีโรงเรือนหมูที่มันล้างมาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยค่ะเราจะมาทำให้มันเกิดมูลค่ากิ๊บก็เลยต้องยกพื้นแต่ถ้าเกิดว่ากิ๊บมีพื้นดินแบบโล่งๆแบบพี่เกษตรกรคนอื่นๆกิ๊บก็ทำเหมือนที่กิ๊บปลูกลงดินซึ่งทุกวิธีค่ะมันจะมีกระบวนการวิธีที่แตกต่างกันไปเราต้อง adapt เราต้องดูหน้างานนะตอนนั้นเนี่ยค่ะแต่ของกิ๊บเนี่ยมันไม่ได้มีผลเลยว่ายกพื้นไม่ยกพื้นดูแค่ว่าเราใช้อะไรต้นทุนใช้เงินควักเงินจากกระเป๋าเราน้อยที่สุดเท่านั้นเองค่ะ ที่ฟาร์มเนี่ยกิ๊บจะยึดหลักว่า พอเราทำฟาร์มสักพักหนึ่งเราก็ต้องขอมาตรฐานต่างๆอย่างผักอย่างเงี้ยที่สวนก็ได้มาตรฐาน Organic Thailand อย่างไก่ไข่เราเมื่อเราจะทำจำหน่ายเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกิ๊บก็ขอมาตรฐานกับ กรมปศุสัตว์ซึ่งในมาตรฐานที่เราเลี้ยงค่ะเขาจะถูกกำหนดว่าปริมาณไก่กี่ตัวเลี้ยงต่อกี่ตารางเมตรอย่างเงี้ยค่ะข้อกำหนดด้านอาหารเขาก็จะบอกว่าห้ามซื้อหัวอาหารนะต้องผสมเองนะต้องมีแหล่งที่มาจากที่ไหนวัตถุดิบที่ผสมอะค่ะเป็นออร์แกนิกกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีตามข้อกำหนดตามนั้นต้องมีสัตวแพทย์คุมฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะก็อาหารไก่ก็จะผสมอาหารเองก็จะมีพวกปลายข้าวรำข้าวมี เปลือกหอย มีข้าวโพดค่ะหลักๆก็จะเป็นจากพืชทั้งหมดเนี่ยค่ะวิตามินไฟเบอร์ก็จะได้มาจากเศษผักเนี่ยค่ะ มาตรฐาน Organic Thailand เนี่ยค่ะคือเราต้องเข้าไปขอกับที่กรมวิชาการเกษตรนะคะ ที่ศูนย์วิจัยเกษตรของแต่ละ จังหวัดอะค่ะเขาเรียกว่าสวพ.เราไปขอเสร็จก็จะมีทีมเจ้าหน้าที่มาตรวจเขาจะบอกข้อกำหนดต้องมีระยะห่าง เขาเรียกว่าแนวกันชนกี่เมตรของถ้าตามหลัก Organic Thailand เนี่ยต้องมีระยะห่าง6เมตรมีแปลงข้างเคียงไหมแปลงข้างเคียงทำอะไรซึ่งโชคดีของกิฟว่าตรงนี้มันเป็นในที่ชุมชนไม่มีใครปลูกพืชปลูกผักที่จะเป็นแบบแปลงข้างเคียงที่จะส่งผลว่าฉีดยาแล้วลมพัดมาโดนเราหรือเปล่าก็เลยตัดตรงนี้ไปได้แล้วก็ดูแนวกันชนรอบๆดูวิธีการปลูกกระบวนการปลูกตั้งแต่การทำดินการทำปุ๋ยการตัดเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์เขาก็จะดูว่าเราสั่งจากที่ไหนทุกอย่างค่ะเราจะต้องเก็บพวกรายละเอียดบิลในการซื้อพวกซื้อเมล็ดพันธุ์หรืออะไรต้องเก็บไว้ให้หมดแล้วก็ทำเป็นตารางว่าวันนี้เราทำกิจกรรมอะไรบ้างรดน้ำตัดผักอะไรไปให้ใครขายที่ไหนถึงจะได้มาตรฐานนี้ค่ะออกมา ซึ่งระยะเวลาในการขอมาตรฐานก็แล้วแต่พื้นที่อย่างของกิฟอะค่ะจากวันแรกที่ยื่นจนถึงวันที่ได้ก็ประมาณปีครึ่ง ประมาณนี้ค่ะกว่าจะได้เกือบ2 ปีอะค่ะประมาณนั้น ถ้าเป็นลูกค้าโรงแรมร้านอาหารที่มาตรฐานจริงๆเนี่ยค่ะเขาจะต้องมา visit ที่ฟาร์มเราจะให้เขามาดูที่ฟาร์มเราค่อยเกิดการสั่งซื้อเขาอาจจะเห็นกิฟจากในสื่อโซเชียลต่างๆหรือจากรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะติดต่อเข้ามา จากเดิมที่กิฟทำ เกษตรอินทรีย์ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ6ไร่ตอนนี้ก็มีการขยับขยายไปที่แปลงใหม่ตรงนั้นนะคะกิฟก็สร้างโรงแพ็คบรรจุมาตรฐานเพราะกิฟรู้สึกว่าเอ้ยลูกค้าจากเกษตรกรนะทำไมเขาจะทานผักที่ได้มาตรฐาน GMP อย.ไม่ได้ ในเมื่อเราเป็นเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำแล้ว เอ้ยเราจะทำให้มันไปให้สุดทางของมันก็ทำโรงแพ็คลงทุนทำโรงแพ็คบรรจุมาตรฐานเพื่อส่งเข้าห้างอนาคตจะมีส่งออกเนี่ยค่ะแล้วก็ที่ตรงนั้นจะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้คนที่อยากเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะได้เข้ามาคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนมีการทำคาเฟ่มีร้านอาหารเป็นที่สัมมนาตรงนั้นให้กับคนได้เข้ามามันก็จะกลายเป็นการเกษตรที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละเราเริ่มจะพัฒนาเป็นท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจการทำแหนแดงครับซึ่งแหนแดงครับเป็นพืชที่พบได้ตามแหล่งน้ำครับแล้วก็มีประโยชน์สามารถนำไปปุ๋ยพืชสดครับแล้วก็ช่วยลดต้นทุนการผลิตครับซึ่งวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือคุณครูกรันครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
แหนแดงนี่หลักๆของเขาเป็นแบบพืชมหัศจรรย์โรงงานผลิตไนโตรเจนคือเขามีทั้งผลิตไนโตรเจนผลิตโปรตีนสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วที่สำคัญน้อยคนไม่รู้นะคะว่าเขามีฮอร์โมนกระตุ้นการเร่งรากด้วยนะคะที่สวนเนี่ยหลักๆก็จะเป็น เพาะแหนแดงเป็นแม่พันธุ์แหนแดงนะคะแล้วก็จะมีพวกน้ำหมักชีวภาพพวกอะไรพวกนี้ที่ว่ามันเป็นอาหารของแหนแดงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ยก็คือขายไปด้วยเป็นเซตขายให้กับเป็นขายเน้นขายเป็นแม่พันธุ์แหนแดงหลักๆถ้าเป็นกลุ่มที่เลี้ยงสัตว์นะคะ สัตว์ทุกอย่างที่กินพืชกินได้หมด นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยคือเลี้ยงปลาเลี้ยงวัวควายเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นพืช อะไรนะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอะค่ะเขาก็กินหมดปกติเขาจะใช้หัวอาหารใช้อะไรอย่างเงี้ยคือช่วยลดต้นทุนครึ่งหนึ่ง ของที่สวนจะถ่ายคลิปแล้วลงสื่อ โซเชียลมีเดียนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line หรือ TikTok หรือว่าทุกแพลตฟอร์มนะคะเราจะทำสื่อลงไปแล้วก็ ให้ความรู้วิธีการเพาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ คือจะให้แบบไม่กักเลยลูกค้าก็เวลาเข้าไปดู YouTube ใช่ไหมคะเขาก็จะเห็นมี Line ID เราหรือมีช่องทางติดต่อเขาก็ ทักมาแล้วก็ ขอสั่งซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็ส่งเป็นพัสดุให้ส่วนใหญ่ก็คือจะทักมาทาง ไม่ว่าเราจะไปลงแพลตฟอร์มไหนนะเขาก็ทักมาค่ะก็คือเราก็จะส่งให้แต่ทีนี้กรณีที่ว่าทำยังไงให้มีขายทั้งปีเราก็จะดูว่าปริมาณการที่เราเพาะเนี่ยเราเพาะแค่ไหนพอเสิร์ฟในตลาดไหมเสิร์ฟลูกค้าไหมเราก็จะเวลาเราเลี้ยงอ่ะเราก็จะทยอยเพาะเป็นล็อต ทยอยเพาะเป็นล็อตเพื่อให้มันงามทันในการส่งลูกค้าค่ะ ก็จะมีตลอดคือมีเก็บทุกวัน มีเก็บส่งลูกค้าทุกวันแต่ถ้าช่วงนั้นไม่มีออเดอร์เนี่ยคือเราก็เอาไปเป็นปุ๋ยตากแห้งไว้เอาไว้ขายเป็นแหนแดงแห้งหรือว่าตากแห้งไว้เพื่อเอาไปใช้กับงานสวนของเราอยู่แล้วมันคือถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขายนะคะแต่ว่าเรา save ต้นทุนปุ๋ยที่สวนเราอันนี้ก็เหลือเฟือแล้วค่ะอุปสรรคเรื่องการขาย อันนี้เป็นทุกวงการคือเป็นสงครามราคานะเป็นทุกวงการแต่ว่าเราก็แก้ปัญหาโดยวิธีว่าทำให้เขาเห็นว่าทำไมของเราราคาแพงนะทำไมราคาแพงเนี่ยเราก็ให้เขาเห็นความแตกต่างว่าราคาถูกกับราคาแพงมันเขาจะช่วย save ต้นทุนเขายังไง ถ้ากรณีส่งแหนแดงแล้วมันเสียหายเรารับประกันสินค้าเราส่งให้ใหม่เลย ซึ่งจริงแล้วกระบวนการนี้ไม่ค่อยเกิด เพราะว่าเราเริ่มแต่คัดแม่พันธุ์ที่แข็งแรงที่ดีแล้วก็มีการแพ็คที่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ที่แบบ เหมือนบริษัทขนส่งอะช่วงรอยต่อที่เอาไปส่งลูกค้า อาจจะอาศัยท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วตากแดด <laughs> แล้วกว่าจะถึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นไม่เป็นไรต่อให้ไม่ได้ใช่ว่าของเราไม่ดีหรือว่าเราเคลมให้เลยนะคะ ในส่วนนั้นแล้วก็ พอลูกค้าได้ไปแล้วเพาะเลี้ยงเราก็จะให้เขาถ่ายรูปมาให้เป็นระยะว่า มันเริ่มจะมี คือคนเลี้ยงใหม่เขาจะไม่รู้ว่าต้นแบบนี้รากแบบนี้ใบแบบนี้สีแบบนี้เริ่มส่ออาการแบบนี้แล้วนะ จะต้องแก้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาถ่ายรูปมาให้เราดู เราจะได้เริ่มเห็นส่อแววปัญหาก่อน แล้วก็จะรีบบอกลูกค้าก่อนที่จะเกิดความเสียหายอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือให้เขาถ่ายรูปมาให้เป็นระยะ แล้วบางทีก็ทักถามเขาไปว่ามีปัญหาอะไรให้ช่วยไหมคะนู่นนี่นั่นนั่นก็คือเราดูแลลูกค้าแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณคณิต แตงไทยครับในที่สวนลุงต่อครับซึ่งสวนที่นี่ครับอยู่ท่ามกลางชุมชนเมืองครับเขาจะมีเทคนิคในการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างไรให้เกิดความยั่งยืนเราไปชมกันเลยครับ
สิ่งแวดล้อมคือตรงนี้มันจะไม่มีบ้านคน เสียงก็จะไม่รบกวน กลิ่นก็จะไม่รบกวนใครนะครับ อย่างเช่นไก่เนี่ยมันจะมีกลิ่นเป็ดก็จะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไร เราก็จะมีการปลูกไม้หอม เพื่อดับกลิ่นนะครับ แล้วก็มีให้เขาถ่ายลงในน้ำก็เป็นอาหารของปลาต่อไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการร้องเรียนหรือว่าชาวบ้านอะไรพวกนี้ครับ ปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกทองหลางด้วย แล้วก็ปลูกหมากด้วยปลูกมะพร้าวด้วย ทำไมถึงต้องปลูกทองหลางทองหลางนี่คือให้ความร่มเงาแล้วก็ให้ความเย็นใบของเขาเนี่ยก็เป็นปุ๋ยทำให้ดินเนี่ยโปร่งร่วนซุยนะครับ แล้วก็ปลูกหมากเนี่ยก็คือ หมากเขาจะบังลมมาปลูกมะพร้าวบังลมปลูกมะม่วงเนี่ยบังลมไม่ให้ลมมาปะทะกับทุเรียนเพราะทุเรียนเนี่ยไม่ชอบลมแรงๆถ้าลมแรงๆต้นจะโยกโยกแล้วก็จะตายนะครับของเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับเราจะใช้ทุกอย่างที่เรามีอยู่ในสวนไม่ว่าขี้เป็ดขี้ไก่ ไส้เดือนนะครับเราก็เอามาผสมกับ ใบไม้เราจะมี ที่เราเพาะชำหรือที่ผสมกันเอาปุ๋ยขี้เป็ดขี้ไก่ใบไม้ดินมาประคลุกเคล้าผสมกันพอปรุงดินเสร็จแล้วก็ไปรองก้นหลุมนะครับปุ๋ยไส้เดือนนะครับแล้วก็วิธีการทำแล้วครับเราก็เอามูลขี้งัวครับมาแช่น้ำให้เขาลดความเย็นนะครับแล้วก็มาผึ่งให้แห้งนะครับแล้วก็เอาไส้เดือนให้เขา มากินนะครับกินใช้เวลาประมาณ1เดือนเขาก็จะถ่ายมาแล้วก็จะมาล่อนทำเป็นปุ๋ยที่ละเอียดเราได้ปุ๋ยตรงนี้มาเราทำเสร็จแล้วเราก็ใช้ในสวนของเราเราก็มาโรยตามโคนต้นไม้นะครับนี่จะงามมากเลยครับเพราะว่าเป็นปุ๋ยสองอย่าง ในตัวเดียวนะครับได้ทั้งปุ๋ยขี้งัวได้ทั้งมูลของไส้เดือนที่ถ่ายออกมานะครับพอเหลือใช้เราก็จำหน่ายเสร็จ แล้วก็จำหน่ายถุงละ20 บาทนะครับเราไม่แพงขายถูกๆคนเขาก็สอบถามมาว่าวิธีการทำอยากรู้จังจะทำอะไรยังไงเราก็จะเปิดสอนให้ด้วยใครอยากเรียนรู้เราก็จะจับกลุ่มไว้ว่ามีคนสนใจสักในจำนวนหนึ่งสัก5คน10คนเราก็นัดแนะกันว่า อยากรู้ใช่ไหมเราก็มาสอนวิธีการทำให้เขาไปในตัวครับเราเปิดโอกาสเปิดฟ้าให้คนทั่วไปเข้ามาเรียนรู้ได้ด้วยครับ การเลี้ยงปลานะครับ มันจะไม่มีสารเคมีถ้ามีสารเคมีพวกนี้ปลาพวกนี้จะสังเกตได้เขาจะอยู่ไม่ได้เขาจะตายนะครับ ปลาที่เลี้ยงในสวนเนี่ย พวกแม่ครัวเนี่ยเขาบอกเลยว่าพวกคนที่ไปกินเขาบอกว่าปลาที่เนี่ย มันเป็นปลาที่อร่อยอร่อยยังไงคือกล้ามเนื้อเขาจะแข็งแรงเขาจะว่ายแบบธรรมชาติมันไม่ได้กักขังอยู่ในที่แคบๆเขาสามารถว่ายไปเนี่ยทำให้อร่อยกว่าปลาที่เลี้ยงในบ่อในกระชังทั่วๆไปครับ ดูจากตัวเราเองเลยครับถ้ามันมีแบบมีสารเคมีอะไรร่างกายเราอ่ะมันจะรับไม่ได้ร่างกายเราก็จะอ่อนเพลียเจ็บป่วยหน้ามืดหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราใช้พวกอินทรีย์เนี่ย เรารู้สึกได้เลยว่าร่างกายของเราสดชื่นแล้วก็เข้มแข็ง มีแรงนะครับจะไม่เป็นแต่ถ้าบางสวนเนี่ยเขาอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเนี่ยสังเกตได้เลยบางทีต้องไปหาหมอหาอะไรมียากินประจำแต่ที่มาสวนที่นี่ร่างกายทุกคนแข็งแรงครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์ครับซึ่งชาวบ้านที่นี่ครับประสบความสำเร็จจากการทำนาบัวครับแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของแหล่งน้ำครับช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำให้มีความสะอาด สามารถสร้างรายได้จากคลองที่นี่ครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
แต่เดิมชุมชนคลองมหาสวัสดิ์บ้านสารดินเนี่ยนะครับก็จะมีชีวิตโดยการทำเกษตรโดยการทำนาปีละครั้งนะฮะแล้วก็จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยโดยใช้ทางเรือโดยใช้ทางเรือกับทางรถไฟ เวลาจะมีเอาของไปขายเนี่ยก็จะ พายเรือนะฮะพายเรือไปยังคลองสุคตแล้วก็พายเรือไปตลาดมหานาคนะฮะแล้วก็ ขยับขึ้นมาก็พัฒนาเป็นเรือเครื่องนะฮะไปขนส่งไปที่ศาลาน้ำร้อนนะครับหรือว่าปากคลองตลาดนะฮะถ้าไปศาลาน้ำร้อนก็จะไปโดยทางรถไฟทุกคนเช้าเนี่ยนะฮะพอมีผลิตผลทางการเกษตรเนี่ยเขาจะเอาขึ้นรถไฟนะที่สถานีวัดสุวรรณนะฮะพอขึ้นรถไฟเสร็จก็ไปขายที่ศาลาน้ำร้อนจะเป็นวิถีชีวิตอย่างครับเพราะว่าในชุมชนเนี่ยไม่มีถนนเข้ามานะครับปกติแล้วเนี่ย ชุมชนบ้านสารดินเนี่ยจะเกิดปัญหาอุทกภัยใหญ่ๆตลอดนะครับตั้งแต่26นะฮะเรื่อยมาเลยนะฮะ26 28แล้วก็คือ38เนี่ยก็คือน้ำท่วมใหญ่ตลอด แต่ปัญหาพวกนี้นะครับก็ทุกคนก็มองถึงปัญหาว่าจะแก้ปัญหาน้ำท่วมในชุมชนยังไงนะฮะก็ โดยหน่วยงานของชลประทานเนี่ยก็พัฒนาประตูขึ้นมานะฮะแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะฮะเรื่องทางเดินน้ำคือโดยการปิดเปิดประตูนะฮะแล้วก็พอปิดประตูเนี่ยไอกระบวนการที่น้ำไหลแรงๆแต่โบราณเนี่ยนะฮะน้ำไหลมาก็ไหลไปเนี่ยมันก็ค่อนข้างตอนนี้ก็มาใช้ท่อดูดแล้วท่อดูดออกแม่น้ำท่าจีน พอเราใช้ระบบท่อทันทีน้ำในคลองเริ่มนิ่ง นะฮะชีวิตชาวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นชีวิตชุมชนแล้วเมืองมันขยายเข้ามาเนี่ยแล้วก็ประกอบกับการเปลี่ยนแปลงระบบราชการโดยการมีสภาตำบลนะฮะแล้วก็มีองค์การปกครองส่วนถิ่นแล้วก็เมืองก็ขยายลุกเข้ามานะฮะพอเมืองขยายลุกเข้ามาถนนก็เข้ามาอีกพอถนนเข้ามาเสร็จปุ๊บทุกคนทิ้งเรือพอทิ้งเรือคลองก็เกิดความไม่สำคัญละ ทุกคนก็ทิ้งขยะ ชุมชนก็น้ำเสียลงมาพอน้ำเสียลงมาน้ำเกิดเน่าอันดับแรกเลยน้ำเน่าพอน้ำเน่าตามมานะฮะจากการที่เราใช้เคมีตลอดปลาเริ่มหมดจากคลอง นะผักตบชวาเริ่มแน่นคลองกันหมดเลย คราวนี้แหละครับคลองเสียหายหมดเลยนะคลองตันหมดทั้งตำบลเลยใช้การไม่ได้คราวนี้พอน้ำมาน้ำท่วม เวลาน้ำลดน้ำก็เน่าพอเน่าเสร็จก่อยเสร็จก็ผักตบชวาแน่นก็คือมีปัญหาหมดเลย นะครับก็เลยเกิดการปัญหาก็เลยต้องตั้งกลุ่มขึ้นมานะฮะ ตั้งกลุ่มขึ้นมาช่วยกันดูแลการจัดการน้ำก็คือเริ่มแรกโดยการไปร้องหน่วยงานปกครองท้องถิ่นก่อนร้องชลประทานก่อนเมื่อเขามาทำให้ ปีหนึ่งเขาก็ทำให้ตลอดนะครับแต่หลังจาก 4-5 วันมันก็มาเน่าเหมือนเดิมสุดท้ายเราก็เริ่มมาช่วยกันแก้ปัญหาจนน้ำกลับมาดีขึ้นนะครับ
ตรงนี้มันก็เป็นพื้นนาข้าวแต่ก่อนทำนาข้าวค่ะ เอาเวลาทำข้าวเราก็ต้องเกี่ยวแล้วก็ขนเข้ามาเนี่ยตรงนี้ที่เรากำบัวเนี่ยจะเป็นลานดินค่ะแล้วก็เอาข้าวเข้ามากองในเพิง อันนู้นค่ะ ที่เราปลูกบ้านหลังใหญ่ก็คือเราสมัยก่อนเราต้องเอาข้าวเข้ามานวดในบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนนั้นมันไม่มีคลองแบบนี้นะคะอันนี้เป็นคลองส่งน้ำค่ะ เราจะมีเป็นแค่ลำหลอดเล็กๆอะค่ะ มีเข้ามาตรงนี้แล้วก็เวลาเราสูบน้ำเราก็ต้องสูบไปทาง ลำหลอดอีกค่ะ แต่ก่อนน่ะข้าวมันถูกกว่านี้อีกค่ะเกียงแค่ 3-4 พันบาทเองค่ะ เราก็เลยเลิก มาทำนาบัวแต่ก่อนเราก็ไปรับจ้างเขากำบัวอะไรแบบนี้เห็นเขารายได้เข้ามาใช้จ่ายได้ตลอด ทุกพระอะไรแบบนี้ค่ะเราก็ได้เงินเข้ามาใช้แล้วค่ะ เราไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรแบบนี้แต่เราต้องขยันนะคะ แบบนี้มาเห็นเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ พอมาต้องลงน้ำตั้งแต่6 โมงเช้าอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นเสมือนหลักที่ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้คุณผู้ชมสามารถหลุดพ้นจากวิกฤตการณ์ต่างๆไปได้ครับและที่สำคัญคุณผู้ชมต้องมีความรู้คู่คุณธรรมครับและนี่คือเนื้อหาของรายการค่าแผ่นดินในสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาดีกว่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ